สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ NannySupada อีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะพาทุกคนไปดูอะไหล่รถ ลดราคานะคะ เดี๋ยวแนนจะพาทุกคนไปดูนะ เพราะว่างานเขามีตั้งแต่วันที่ 5 ก็คือวันนี้ถึงวันที่ 7 นะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไรลดราคาบ้างแม้ว่าจะไลฟ์สด แต่ก็กลัวเพื่อนๆจะไม่มีเวลาดูกันเนาะเดี๋ยวเราจะมา เอาเป็นว่าอัดวิดีโอแล้วก็ลงใน YouTube ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ งานมันมีน้อย ก็เลยว่าเห็นมันลดราคาก็อยากจะพาทุกคนไปดู เดี๋ยวเราไปดูกันที่งานเลยนะ หาที่จอดก่อน หาที่จอดแล้วก็เดินไปเฮ้ยจอดทางซอยข้างเขาก็มี
ฮะมันเต็ม
ซอยตรงนั้นอะ
เต็ม โอ้ ใช่
เข้าได้ไหม ไม่ขับมอเตอร์ไซค์มาซื้ออย่างเขาอะ
มอไซค์ไหนมี
<laughs> ขับไปโชว์เกราะมาเลย
มอไซค์ไหนกี่บาทนะ แทนที่จะได้ซื้อของถูกกลับไปบวกค่าตำรวจติดนะ
ถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เฮ้ยคนไลฟ์สดนะเขาไลฟ์สดอยู่เขาไลฟ์สดอยู่ ถึงแล้ว
ไลฟ์สดได้เลยพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ มาถึงเขาก็จะให้ กระดาษเราหนึ่งแผ่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็อยากได้สินค้าอะไรเราก็เลือกเอาเลยนะคะ เอ้าอยากได้อะไร จด เอาไว้จด
เอ้ย
นี่นะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ใครอยากซิ่ง ใครอยาก ขายก็มากันได้ที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีชุดเครื่องมือเล็กนะคะ 390 บาท เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเลยนะคะ เอ็งสู้เดินชนเขาเนาะ สนใจแบบไหนก็แวะมาดูกันได้เลยนะคะ อันนี้แนนขออัดวิดีโอก่อนนะ เดี๋ยวแนนจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สนใจอะไรเอง กระเป๋า เอาอะ หมดก่อนนะเอง เอาอะ อโยมุย <laughs> สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะได้อะไรกันบ้าง <laughs> เอาแอบดูเขาหน่อย ความชอบของเขาเลยนะ มาได้ของที่อยากได้ <laughs> อะไรอีก ไปดูบัตรรอบกันนะคะ
มีสองรุ่นครับที่เสียบปลั๊ก มีไหน รุ่นนี้กับรุ่นนี้
ใครมาเขาก็จะมีพี่ๆเขาแนะนำนะคะ
สวัสดีครับพี่มาจากไหนครับ
<laughs> มาจากบางเอกชัยค่ะ
มาใครครับ
มากับแฟนค่ะ
แฟนให้ตังค์เอ้ยให้ตังค์แฟนสั่งรถเท่าไหร่
<laughs> แล้วแต่เขาเลือกเลยค่ะ
T6 T6
อันนี้นะคะก็จะมีพี่ๆเขาแนะนำอยู่นะคะ คลิปนี้ก็จะลงคืนนี้นะคะ ใครที่ติดตาม YouTube แนนอยู่ก็จะได้เห็น งานเขาจะมีวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะคะทุกคน
โอเคพูดต่อเลยครับ ช่ว
<laughs> ไม่มีอะไรพูดพี่หนูพูดไม่ค่อยเก่ง
ยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พูดไม่ค่อยเก่งค่ะ ใครที่สนใจอยากมารีบมาเลยนะคะ
โอ้โห
ก่อนที่เขาจะหมดนะคะ <laughs> ไปแล้วหนูไปของหนูแล้ว <laughs> พี่เขาจะอยู่ที่บางบอน 3นะคะ ซอย 2 ถ้าขี่รถเข้ามานะคะ ก็ตรงมาเลยนะคะ ก็จะมองเห็นตรงนั้นจะเป็นย่างเนยนะคะ เป็นที่เล่นน้ำก็จะอยู่ด้านขวามือนะคะ ทุกคน
อย่างเดียว 1.9 นี่เลยอินเตอร์อย่างเดียว
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะได้อะไรบ้าง ใครที่มารีบมาเลยนะคะ งานเขาจะหมดแล้วนะคะ มีแค่2 วันเท่านั้นเนาะ โอเค ตอนนี้ก็คนมาเยอะมากเลยนะคะ เอ็งได้อะไรบ้างเหิน ไอ้ดูหน่อยสิโพยจดอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวรอดูตอนจ่ายตังค์นะคะ ว่าเขาได้อะไรบ้าง ใครที่สนใจรีบมานะ คืนนี้แนนตัดคลิปแนนจะเอาลงภายในคืนนี้นะคะ
ไอ้ตัวนี้ขออินเตอร์นะโถ
แป๊บเดียว สวัสดีครับพี่
<laughs>
แฟนพี่บอกว่าได้อะไรซื้อเลยแล้วพี่ อยากพี่แฟนพี่บอกว่าอยากได้อะไรซื้อเลยเดี๋ยวเขาออกให้ทั้งหมดครับอันนี้จดอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย โอ้โหของหลักร้อยพี่ดูของหลักพันฝั่งนู้นดีกว่า สงสัยอะไรถามผมได้นะครับไม่สงสัยเลยเหรอ
ไปเองจะดูอะไร
โอ้
ไหนไม่จะไปดูท่อ
เป็ด
เอ้ยดูไอเนี่ยอินเตอร์
นี่มีขนมด้วยที แต่เป็นหมากฝรั่ง
นะคะ ก็จะมีอินเตอร์
ติดฟันกระเทียม
ใครใส่รุ่นไหนอะไรปรึกษาพี่เขาได้นะคะ แล้วเรามาดูท่อนะคะ ใครจะเอาท่อออกท้ายออกหน้า ติดต่อกับพี่เขาได้เลยนะคะ พี่เขาให้คำแนะนำดีมากนะคะ แนนจะเอา ใบงานของแนนเอาใบงานเดี๋ยวแนนจะเอาบิลไปจ่ายเงินก่อนนะคะ ว่าเขาจะได้อะไรกันบ้างนะคะ เอาไป
ไม่ล่ะ
นี่ไงให้พี่เขาอ่ะ ถึงขั้นตอนการจ่ายเงินนะคะ เราก็จะเอาบิลมาให้ที่พี่พนักงานนะคะ แล้วพี่เขาก็จะเช็คของเช็คราคาให้เรานะคะ แล้วก็นำสินค้ากลับบ้านได้เลย โอเค ถึงเวลาจ่ายตังค์แล้วนะคะทุกคน เราก็จะเดินไปที่ ฝั่งนี้นะคะ เราก็จะมาจ่ายตังค์
ทำเด็ก
ไหนว่าจะเอาไว้ข้างใน ในห้อง
มันหนึ่งเหรอไม่ได้บ้านด้วยเหรอ
ถามเขาไง
ฮะ
ถามเขาสิ
ก็คือตัวเอง
จะเอาไหมล่ะ
เอ๊ะพรุ่งนี้ฉันสมุดเอง
พรุ่งนี้มาอีกรอบ
เอ๊ะสมุดจริง ดักเลย การสมัครครับ
ไป ขออนุญาตถ่ายนะคะ <laughs> นี่นะคะ เราก็จะมาจ่ายเงินในห้องนี้กันนะคะ อันนี้แนนถ่ายให้ดูเป็นคร่าวๆนะคะทุกคน อะไหล่รถเขาเยอะมากนะคะ ใครที่เป็นสายซิ่งนะคะ สายแต่งสายสวยมาได้หมดเลยนะคะ นี่รอจ่ายเงินแล้วนะคะ โอ้โหดูสภาพใส่เจเจมานะคะทุกคน มาแบบรีบอะ วันนี้วันแรกไง มาแบบไม่ได้แต่งตัวนะคะ ชีวิตยูทูบเบอร์อย่างนี้นะคะ สวยแต่ข้างบนข้างล่างก็ชิวๆ โอเค เราไปจ่ายเงินกันเลยค่ะ นะคะ เราก็จะไปรับของที่เต็นท์สีแดงนะคะทุกคน
นี่ตัวนี้
ถามเขาอะ ว่าให้ถามแล้วไม่ถามแล้วก็บอกอยากได้ ไปแล้วนะคะได้ของ
ไม่ขายเราก็ต้อง
<laughs> นี่นะคะทุกคน มันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะที่ โอ้ยแสง
แต่บ้านไม่ไทยโลนะนอกคือ
<laughs> เปิด
เอ๊ะตามเรื่องมันกัน สอนตั้งไป
อยากบอกว่าห้องรกมากเลย ห้องโดยสาร เดี๋ยวจะมาใหม่อีก แต่อาจจะไม่ได้อัดคลิปให้ดูแล้วนะคะ วันนี้ก็คืออัดแค่วันนี้ใครที่จะมารีบมาเลยนะคะ คนมาเยอะมากของมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะทุกคน โปรแค่3วัน วันนี้แนนขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ แนนจะไปที่ไหนครั้งต่อไป เดี๋ยวเราติดตามรอตอนต่อไปนะคะ ให้ดูบรรยากาศตอนไปไปแล้ว บ๊ายบาย
มีรถจีพอ
ค่าสมัครงานด้วยดีมี OT มีสวัสดิการเนี่ย13,000ไปแล้ว บ๊ายบาย ดู นี่นะคะร้านเขา โอ้โห บ๊ายบาย
แต่ในเรื่องนี้ หมด แม่งเองเลยทามีแต่ของหลักร้อยเองจริงอะนะกันเองเป็นตังน่ะเนาะ
ใส่กันเลยนะคะ ใส่ไม่เป็น มาเหอะของกันหน่อย โอ้แต่กล้องแกชัดมาก
เคย
ฮะ
ไม่เคย
ก็เขาเห็นตอนเองเบอร์ให้ดูไง แล้วแกก็เอารูปเขาแล้วแกถือโทรศัพท์อยู่กับมืออะ เราเห็นเขาอยู่นะกางเกงเจเจโอ้โห
ในไลฟ์สดกันนะ
เออ ให้เห็นตรงไหนไหมแกเอาโกโปรถ่ายโคตรชัดเลยแล้วเห็นแต่เจเจเขาน่ะ จะถ่ายข้างบนแบบไม่ให้เห็นกางเกงก็ไม่ได้
ตื่นค้างแต่วันนึง ทำมาแต่นะ
เอา
อะไรละจุบขี้มุก
เดี๋ยวมันเหมือนจะบาดมือ
เราจุบประดาขี้มุกอ่ะ
มันน่าจะมีไอเดี๋ยวนี้ใสๆอ่ะใส่ตรงเนี้ย
อุ้ยเกิดไทยเทไปเกิดที่ดาไซวะหน่อยหนู
เพราะว่ามันจะร้อนไง
จะได้เกิดเตา
นี่เดี๋ยวมาดูกัน ว้า
การต่างกันต้องกระเป๋าผมเองกันหมื่น
ไม่ได้บอกว่านกงบไม่อายบอกแล้วแต่เขาจะเลือกค่ะพูดอย่างนี้เถอะ ห่วย
โดนงบไหมอ่ะ
ยายตานาไปเปิดดูไป
ทุกคน
มันไม่ร่วงเหรอเนี่ย
หลวงมันใส่ครบมันก็สนิทเลย แค่
สนิทที่ไหนเวลาลุงคอย
ลุงก็มันเป็นของโชว์โด มันก็กั้นไว้ไม่ให้ไหลเลื่อนลงโดแค่นั้นเอง มัน เองมันยากที่เองใส่นี่แหละ
ได้แล้ว
มันดูไม่ยากมากเลย
แต่มันเบี้ยวไง
เบี้ยวก็ทับติดว่า
นี่ไง เห็นไหมกลับหัวกลับหาง
เก็บบินบีจรุงให้หน่อย
เออ ก็ดูดไปเถอะ นี่เหรอ มีอะไรไหม
เองคิดว่ามันกลับหัวไหม
ไม่รู้ <laughs> เออเข้าใจเขาว่าไม่กลับนะ
ไม่กลับก็คือไม่กลับเองต้องออกไปดูข้างนอกบักแกดิ
กลับกล้องไม่ได้อีกนี่ กลับถึงบ้านกลับบ้านแล้ว